เรามาดูปัญหาบทที่ 16 ข้อที่ 9 ต่อนะครับ ว่าจงหาความร้อนที่ทำให้น้ำแข็งมวล 50 กรัม อุณหภูมิ -20 องศาเซลเซียส หลอมเหลวเป็นน้ำหมด และน้ำมีอุณหภูมิสูงจนเดือดเป็นไอหมด ที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส ที่ความดัน 1 บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาไล่ไทม์ไลน์คร่าวๆนะครับของน้ำแข็งก่อนนะ เดี๋ยว เพื่อ save พื้นที่เดี๋ยวครูจะเขียนด้านบนแล้วกันนะครับ นี้น้ำแข็งนะครับก็ มวล 50 กรัมนะครับ เริ่มต้นก็คือ -20 องศาเซลเซียส น้ำแข็งตัวนี้นะครับก็จะ ลดอุณหภูมิลงเหลือ น้ำแข็งที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียสก่อนนะครับ แล้วก็จาก 0 องศาเซลเซียสนะครับก็จะละลาย หรือหลอมเหลวนะครับกลายเป็นน้ำที่อุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส จากนั้นนะครับ ก็จะเดือดนะครับ ไปที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส และก็สุดท้ายนะครับ ก็กลายเป็นไอ ที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส นี่คือไทม์ไลน์คร่าวๆนะครับ เพราะนักเรียนจะสังเกตเห็นนะครับว่าจะมีความร้อนทั้งหมดอยู่ 4 ช่วงนะครับ ช่วงแรกคือ อุณหภูมิลดลงนะครับช่วงที่ 2 เปลี่ยนสถานะ หลอมเหลวช่วงที่ 3 อุณหภูมิเพิ่มขึ้นช่วงที่ 4 กลายเป็นไอเป็นความร้อนแฝงนะครับ เพราะถ้าเราต้องการหาความร้อนทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็แค่เอา ความร้อน Q1 บวก Q2 บวก Q3 แล้วก็บวก Q4 Q1 คืออะไรนะครับ Q1 ก็คือความร้อนเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับมันก็คือ MC delta T นั่นเอง Q2 เปลี่ยนสถานะนะครับก็มีความร้อนแฝงของการหลอมเหลวเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวเขียนเป็น ML1 แล้วกัน หรือ MLM ก็ได้นะครับ melting นะ แล้วก็บวกกับ Q3 นะครับก็คือความร้อนแฝงในการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ MC delta T อันนี้เดี๋ยวในช่วงแรกนะครับ เพื่อไม่เกิดความสับสนนะเขียนเป็น T1 แล้วกันช่วงที่3เขียนเป็น T3 นะครับ แล้วก็บวกกับ ในช่วงที่4นะครับก็มีความร้อนแฝงในการกลายเป็น I นะครับคือ MLV นะครับ Vapor นะครับ ที่เหลือคือการแทนค่านะครับเรียนแทนค่าเข้าไปนะในส่วนของ M นะครับก็คือ50 กรัม 50 กรัมนี้นะครับก็ต้องแทนในหน่วย SI นะครับซึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนไปเป็นกิโลกรัมนะครับง่ายๆก็คือคูณ10กำลังลบ3นั่นแหละนะครับ C ของน้ำแข็งนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ 2.1 นะครับ 2.1 คูณ 10 ยกกำลัง 3 นะครับอันนี้หน่วย SI นะครับ นักเรียนเปิดดูในหนังสือนะครับแล้วก็อุณหภูมิเปลี่ยนไปจากลบ10มา0นะครับอุณหภูมิเปลี่ยนไปก็20 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็บวกกับ Q2 นั่นก็คือ M ก็เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากมันหลอมเหลวหมดนะครับก็จะเป็น50คูณ10ยกกำลังลบ3แล้วก็ L M นะครับก่อนนี้ก็ต้องเปิดดูหนังสือเหมือนเดิมนะครับ 3,000 ไม่ใช่ 3,000 สิ333นะครับคูณ10ยกกำลัง3หน่วยก็ SI แล้วนะครับจูลต่อกิโลกรัม ต่อไปก็ ช่วงต่อมานะครับก็บวก M เหมือนเดิมนะครับ50 กรัมก็50คูณ10ยกกำลัง ลบ3นะครับ แล้วก็คูณกับ C ของน้ำนะครับก็ 4.186 คูณ 10 ยกกำลัง 3 จูลต่อกิโลกรัม นะครับ แล้วก็เดลต้า T ในช่วงที่3นะครับก็จาก0ไปเป็น100ใช่ไหมครับเดลต้า T ก็คือ100นั่นเอง และบวกช่วงสุดท้ายนะครับ ก็คือ MLV นะครับก็เอามวลนั่นก็คือ50คูณ10กำลังลบ3กิโลกรัมนะครับอันนี้คูณนะ คูณกับ LV ก็จะอยู่ที่2,000 นะครับ 2,000 อันนี้นักเรียนไปดูในหนังสือนะครับ 2,256 นะ 2,256 นะครับ แล้วก็ อันนี้ต้องคูณด้วย 10กำลัง3อีกนะครับ 2,216 คูณ 10กำลัง3นะครับ ตัวเลขจะตกขอบนิดนึงนะครับนักเรียนฟังแล้วก็ไปโจทย์เอานะ แล้วก็ลองคิดเลขออกมานะครับ อันนี้คูณ 10กำลัง3อีก โอเคนี่คือทั้งหมดนะครับ นักเรียนก็คิดเลขออกแต่ละช่วงออกมานะครับแต่ละช่วงออกมา คิดมาแล้วนะครับช่วงแรกนะเดี๋ยวเขียนตกขอบด้านล่างนิดนึง ช่วงแรกนะครับก็ Q1 จะได้ 2,100 นะครับ ช่วงที่2 16650 จูลนะครับ ช่วงที่3 10930 จูลนะครับ 2,000 นะ ไม่ 20,000 สิ ช่วงที่4นะครับ อันนี้เยอะหน่อย 112800 นะครับ 112,800 จูล มาสุดท้ายนะครับก็จะตอบ ความร้อนทั้งหมดเท่ากับ 152,480 จูลนักเรียนอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ลองไป กดเครื่องคิดเลขหรือคำนวณออกมาก่อนเนาะว่ามันตรงกับที่ครู เขียนไหมนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ พิมพ์แก้ไขด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ข้อที่ 10 แล้วก็ข้อต่อๆไปครับ สวัสดีครับ